สวัสดีครับเมื่อเช้าผมดูข่าวในโซเชียลมีเดีย เห็นจั๊กกะบุ๋มนะครับ ตลกเบี้ยวหนี้ ตลกหนีหนี้ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับนะโดนตั้งฉายาอยู่ในโซเชียลเต็มบ้านเต็มเมือง หลังจากที่โดนเจ้าหนี้ไปประจานด้วยวิธีการติดป้ายประกาศ บริเวณห้างสรรพสินค้าที่ไปขายสินค้า หลังจากนั้นก็ยังไม่จบไม่สิ้นครับ ดันไปออกรายการโหนกระแส นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจั๊กกะบุ๋มเนี่ย นะคิดอย่างไรไปออกรายการโหนกระแสหิวแสงหรือไง หรือคิดว่าไปออกรายการโหนกระแสแล้วเนี่ย นะ จะสามารถ ชี้แจงประชาชนแล้วมีคนเห็นใจที่ไหนได้โดนด่ายับครับ นะฮะก็ฝากนะครับว่าการเป็นหนี้ นะครับไม่นะฮะการเป็นหนี้เนี่ยไม่ใช่ปากดีอย่างเดียวนะครับ ปากดีอย่างเดียวไม่ได้ เล่นตลกอย่างเดียวก็ไม่ได้ เป็นหนี้ต้องใช้ และก็ต้องแสดงความจริงใจให้เจ้าหนี้เห็นว่า นะแสดงความจริงใจให้เจ้าหนี้เห็นว่า เรามีความตั้งใจที่จะชำระหนี้ นะครับนะครับต้องแสดงความจริงใจอันนี้สำคัญเลยผมเองเนี่ยเป็นนักทวงหนี้ นะให้กับสถาบันการเงิน และเป็นวิทยากรฝึกอบรมนักทวงหนี้มานาน และที่สำคัญผมเคยเป็นทนายความของจั๊กกะบุ๋มมาก่อน จึงอยากจะฝากนะครับ เมื่อท่านเป็นลูกหนี้นะครับ โดยเฉพาะจั๊กกะบุ๋มเนี่ยพี่เดย์อยากจะฝากนะหนึ่งต้องแสดงความจริงใจ นะอันนี้สำคัญที่สุดเลยต้องแสดงความจริงใจคืออะไร อย่าหลบหน้า อย่าโกหก อย่าตอแหล อย่ากระล่อน อย่าปิ้นปั้น อันนี้ข้อแรกเลย ต้องพูดความจริง มีรายได้เท่าไหร่อะไรต้องเปิดเผยนะเปิดใจให้กับเจ้าหนี้ข้อแรก อย่าหลบหน้า นะถ้าหลบหน้าแล้วเขาก็ต้องใช้วิธีการประจานเพราะนั้นข้อแรกจริงใจสอง มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน มีสร้อยขายสร้อย ยกเว้นเมียไม่ต้องขายเพราะขายไม่ได้ เราต้องขายให้หมด นะ และก็อย่าทำตัวหรูหราหน้าหมันไส้ เช่นเป็นหนี้แล้วขับรถหรู กินหรูอยู่สบาย อะไรแบบนี้ไม่ดีอย่าประพฤติตนให้เจ้าหนี้มีความรู้สึกว่าอ้าวเองเป็นหนี้แล้วไม่ใช้แต่ใช้จ่ายหรูหราฟุ่มเฟือยนะครับ และข้อสุดท้ายไม่ต้องหนีไปบวชนะครับ มันช่วยอะไรไม่ได้ครับ การไปบวชเนี่ยคือการไปดับทุกข์นะอันนี้มันไม่ใช่เป็นการหนีจากความทุกข์ การดับทุกข์ต้องดับที่ต้นเหตุ ก็คือหาเงินไปใช้หนี้เขาก็จบแล้วความทุกข์ก็หมดไป ไม่ใช่ว่า พอมีความทุกข์ไม่ดับที่ต้นเหตุ กลับไปหนีบวชอันนี้ใช้ไม่ได้ ฝากจั๊กกะบุ๋มนะจากพี่เดนะ อดีตทนายความจั๊กกะบุ๋มเก่า จุกรูเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับ จุกรูจุกรูจุกรู